โคตรเฮี้ยนนะครับ หลวงกุมารทองหลวงพ่อพูลวัดไผ่ล้อมนี่นะครับ อย่าไปลบหลู่โดยเด็ดขาดนะครับ ผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ หลายปีที่แล้วนะครับ ผมได้กุมารทองมานะครับ แล้วผมก็ได้เอาไปไว้ที่ห้องนะครับ ตอนนั้นผมเช่าห้องอยู่กับเพื่อนที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เพื่อนผมก็หัวเราะเยาะแล้วขำนะครับ ผมก็เลยนึกในใจว่าถ้าลูกเมียมีตัวตนจริงนะครับ มีวิญญาณจริงจริงนะครับ ก็ให้แสดงฤทธิ์ให้มันเห็นด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ไปเที่ยวต่างจังหวัด 2 วันนะครับ พอผมกลับมานะครับ ผมเห็นน้ำแดงวางอยู่บนโต๊ะ ผมก็ถามเพื่อนว่าน้ำแดงมาจากไหน เอามาทำอะไร เพื่อนผมก็บอกว่าเอามาไหว้กุมารทอง ผมบอกว่าไหว้ทำไม เมื่อคืนโดนกุมารทองเหยียบนะครับ ผมถามว่าโดนยังไงผมก็ไม่เชื่อนะครับ เพื่อนผมเล่าว่าประมาณ 6 โมงกว่าๆเกือบทุ่มนะครับ เพื่อนผมเคลิ้มหลับไปนะครับ กุมารทองได้มาเหยียบที่อกนะครับ เพื่อนผมก็ได้มือจับไปที่ขานะครับ ก็เป็นขาของเด็กนะครับ จากนั้นเพื่อนผมลืมตามาก็เห็นเป็นเด็กนุ่งโจงกระเบนยืนเท้าเอวแล้วก็เหยียบที่อกแล้วครับ เด็กก็วิ่งหนีไปนะครับ อันนี้คือประสบการณ์หนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เวลาผมไม่อยู่ไปทำงานนะครับ น้องผู้หญิงข้างห้องนะครับ ถามผมว่า เวลาพี่ไม่อยู่อะมีใครอยู่ที่ห้องหรือเปล่า เหมือนมีคนมาเล่นรถบังคับของพี่นะครับ ผมก็บอกว่าไม่มีใครนะ ไม่มีใครเล่นก็อยู่กันแค่สองคนนะครับ น้องผู้หญิงก็ถามมาว่าแล้วใครพี่มาเล่นรถบังคับ ที่ห้องพี่อ่ะไม่มีใครอยู่ในห้องแล้วใครมาเล่นรถบังคับอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือประสบการณ์นะครับแยกย้ายครับ